เลิกการถามมามันไม่เคยเปลี่ยนคำตอบเว้ย มันทำให้เรารู้คำตอบได้เร็วขึ้นเฉยๆ อะไรมันจะดีหรืออะไรมันจะแย่มันอยู่ที่นี่หมดเลย มันอยู่ที่ mindset ทุกคน ถ้าเราสามารถรู้สึกขอบคุณได้ มันจะไม่มีอะไรเลยที่เป็นเรื่องร้าย มันจะไม่มีวันไหนเลยที่จะเป็นวันที่ไม่ดีสำหรับเรา สวัสดีทุกคน เจอกันอีกแล้วในช่องของ Rodjeep วันนี้ก็จะมาพูดถึง 5 นิสัยเล็กๆ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ ก็คือมันเป็นการทำให้เราดีขึ้นได้ในทุกๆวัน เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นแบบหลักสำคัญของช่องเราเลยก็คือ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกๆวัน อย่างน้อยวันละ 1% ก็โอเคแล้ว หรือว่า 0.1% อะไรก็ตาม ก็คืออย่าหยุดพัฒนาตัวเอง แล้ว 5 นิสัยเล็กๆเนี่ยสามารถช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้ทุกวันโดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรด้วยซ้ำถ้าเราทำให้มันติดเป็นนิสัยแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มกันเลย นิสัยแรกที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญก็คือจัดเตียงนอน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าจัดเตียงมันจะมีผลกับชีวิตของเราได้ยังไง ความจริงแล้วเราเคยพูดไปแล้วใช่ไหมว่าโลกภายนอกเป็นเสียงสะท้อนของโลกภายใน ถ้าโลกภายในของเราเป็นยังไง โลกภายนอกของเราก็เป็นอย่างนั้น ทุกคนอาจจะเคยได้รู้จักคำว่า manifest แล้วใช่ไหมก็คือพยายามเชื่อในสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วก็ทำให้มันเป็นจริง ก็คือสร้างมาจากข้างนอกเข้าสู่ข้างใน เคยเป็นไหมเวลาเรารู้สึกไม่ดีอะถ้าเราลองพยายามฝืนยิ้มดู แล้วสุดท้ายเราจะรู้สึกดีขึ้นเอง อันนี้คือพยายามจากข้างนอกเข้าข้างใน การจัดเตียงนอนก็เหมือนกัน ถ้าชีวิตเราเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นระเบียบหรือว่ามันไม่มีความสงบสุข ถ้าเราจัดรอบตัวของเรารอบห้องของเรา จัดโต๊ะของเราจัดเตียงของเราให้เป็นระเบียบอะมันเหมือนเป็นการ manifest ในตัวด้วยว่าข้างในเราก็จะเป็นระเบียบเหมือนกัน การจัดเตียงมันเหมือนการสร้างสภาพแวดล้อมจากข้างนอกให้มันเข้าสู่ข้างในของเรา ถ้าข้างนอกเป็นระเบียบข้างในก็จะเป็นระเบียบตามไปด้วย ส่วนมากทุกคนอาจจะอยู่แบบในห้องนอนที่เป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมแบบเห็นที่นอนเราตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเราเห็นที่นอนของเรามันยับยุยี่อะทุกคน มันจะสำหรับเรามันก็จะทำให้เราชีวิตยุ่งเหยิง มันเหมือน manifest ว่าชีวิตข้างในของเราก็ยุ่งเหยิงเหมือนข้างนอกที่เราเห็น พอ get feel ใช่ไหม ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งคนที่แบบอันนี้มันเกิดขึ้นจริงนะ คนที่เขามีปัญหาสุขภาพจิตใช่ไหม บางคนเขาชอบเก็บของเยอะๆเต็มห้องแบบไม่ทิ้งเลย แบบห้องรกมากๆ พอเขามีปัญหาจากข้างใน ข้างนอกของเขาก็เลยเป็นแบบนั้น ฉะนั้นถ้าเราอยากพยายามทำให้ชีวิตเราสงบสุขหรือว่าเป็นระเบียบมากขึ้น เราก็ต้องลองพยายามจัดสภาพแวดล้อมข้างนอกของเราให้ดูเป็นระเบียบให้ดูสะอาดก็จะช่วยได้เยอะมากๆ เป็นการพัฒนาตัวเองไปในทุกวัน จัดเตียงเนี่ยมันรวมถึงทุกอย่างเลยนะ สมมติว่าถ้าเราใช้เวลาส่วนมากกับโต๊ะทำงานของเรา เราก็ต้องพยายามจัดโต๊ะทำงานของเราให้เป็นระเบียบ เราแนะนำว่าถ้าห้องของทุกคนมันรกมาก หรือของเรามันเยอะมากๆ ให้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดู ชีวิตจะดีขึ้นด้วยการจัดบ้านครั้งเดียวของโคมาริ คือเรารู้สึกว่ามันดีมากๆ เราอ่านหนังสือเล่มนี้จบคือเราจัดห้องทันทีเลย แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้รก อีกแล้ว คือเราเป็นคนของเยอะมาก่อนเว้ย แต่หลังจากที่แบบว่าเราอ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วก็พยายามใช้ชีวิตแบบมินิมอลด้วย ของเราก็น้อยลงเรื่อยๆ ตอนนี้แบบ ของเรามันน้อยจริงๆอะมันไม่เชิงน้อยขนาดนั้น แต่ว่ามันน้อยสำหรับเราเทียบกับเมื่อก่อนมากๆ ก็ลองไปอ่านดูได้ นิสัยที่ 2 คือการกินชาแทนกาแฟ อันนี้มันแบบเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากใช่ไหม เพราะว่าคนส่วนมากติดกาแฟกัน แล้วเราติดอะไรในกาแฟก็คือติดคาเฟอีนนั่นเอง ฉะนั้นชาหรือชาเขียวสามารถทดแทนได้เป็นคาเฟอีนเหมือนกัน กาแฟเราเคยพูดถึงแล้วรอบนึง กาแฟมันให้ energy boost เราสูงใช่ไหม แต่ตอนมันตกอะพลังงานเราตกลงเร็วมากเลยนะ แล้วมันติดลบอะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นกราฟไปให้ เว้นที่เผื่อกราฟนิดนึง เราจะขึ้นกราฟไว้ตรงนี้ใช่ไหม ทุกคนดูกาแฟอะมันขึ้นเร็วใช่ไหม แล้วมันก็ลงเร็วมาก แล้วการลงของมันคือมันตกแบบ ตกเยอะมาก แต่ถ้ามันเป็นชาโดยเฉพาะชาเขียวซึ่งมีคาเฟอีนเยอะเหมือนกันใช่ไหม แต่อาจจะน้อยกว่ากาแฟ พลังงานมันค่อยๆขึ้น แล้วมันก็ค่อยๆตกลงมา เป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง stable ไม่เหมือนกาแฟที่มันขึ้นแล้วก็ตกลงไง ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ลองกินชาดู มันอาจจะยากมากในการที่จะเลิกกินกาแฟทุกคน เราอาจจะลองเปลี่ยนจากกาแฟเป็นชาดูสัก 2-3 วันก่อนก็ได้ หรือว่าลองคิดไว้ว่าวันขี้กินกาแฟวันคู่กินชาอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยๆแบบว่าขยับไปกินชาให้มากขึ้นเรื่อยๆ เอาจริงนะคนรอบตัวของเราอะติดกาแฟจนบางทีมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพอะคือเพราะว่า energy มัน boost ขึ้นสูงเร็วมากไง มันก็เหมือนแบบทำให้เราเสพติดขึ้นเรื่อยๆ แล้วการเสพติดอะพูดแค่ว่าการเสพติดมันก็ไม่ใช่เรื่องดีแล้วใช่ไหม การเสพติดคาเฟอีนในกาแฟ อันนี้มัน ก็ไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกัน แล้วกาแฟมันก็ไม่ได้มีข้อดีเยอะขนาดนั้น ฉะนั้นทุกคนถ้าอยากได้คาเฟอีนอยากให้เราตื่นอะไรเงี้ย ลองกินชาแทนดีกว่า อย่างตัวเราอะเราพยายามที่จะไม่กินกาแฟเลย เรากินชาตลอด เพราะเรารู้ว่ากาแฟมันไม่ได้ดีเท่าชา แล้วชามันมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย ซึ่งเป็นของแถม มันดีขนาดไหนทุกคน สารต้านอนุมูลอิสระมันทำให้เราแบบยังดูเด็กตลอดเวลา แล้วก็รักษาสุขภาพเรา ฉะนั้นหลังจากฟังอันนี้จบก็อยากให้ทุกคนลองไปคิดดูว่า แบบไหนเข้ากับทุกคนมากกว่ากัน นิสัยที่ 3 อันนี้เราขอ mark ไว้เลยว่าสำคัญที่สุด คือให้ฝึกขอบคุณทุกๆวัน เราพูดไปบ่อยแบบมากๆๆๆเรื่องการขอบคุณ ทุกคนการขอบคุณมันเป็นอะไรที่ช่วยเราทั้งภายนอกและภายใน ที่ให้ดีนะ คือเวลาเรารู้สึกขอบคุณใช่ไหม ให้เราพูดออกไปด้วย สมมติเรารู้สึกขอบคุณคนนี้มากๆเลยที่เขาอยู่กับเรา เราก็อาจจะพูดเขาอ่ะเฮ้ยขอบคุณนะที่แบบมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นผลดีในแง่ของความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็เป็นผลดีในแง่ของจิตใจด้วย ช่วยให้เรารู้สึกว่าโลกนี้มันมีอะไรให้ขอบคุณตลอดเวลา ชีวิตมันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น ถ้าเราสามารถฝึกขอบคุณในทุกๆวันได้อะในสมองของเราอ่ะมันจะเหมือนแบบเทรนตัวเองว่าในทุกๆวันอ่ะมันมีเรื่องดีเกิดขึ้นเสมอ แล้วมันไม่มีเรื่อง มันไม่มีหรอก bad day อะทุกคน มันแค่เรามองเห็นสิ่งดีๆในนั้นไหมสำหรับเราเราแบบเราเชื่อใจตัวเองว่าเราเป็นคนที่ grateful มาก เราเป็นคนที่ขอบคุณอะไรได้ง่ายมาก ฉะนั้นเราไม่รู้สึกว่าในชีวิตเราเราไม่เคยมี bad day เลยเว้ย เพราะว่าเราสามารถเห็นสิ่งที่ดีในตรงนั้นได้เสมอ สมมติว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับชีวิตเราแล้วมันแบบเรามันดูแย่มากๆในสายตาของคนภายนอกอะเราก็จะสามารถมองมันได้ว่าเฮ้ยมันเป็นบทเรียนไง มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราเรียนรู้ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันมีเหตุผลรองรับเสมอ เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามันจะทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้กับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันอาจจะเป็นอะไรที่ใหญ่กว่านี้ เพราะการล้มในตอนแรกๆอ่ะค่าเสียหายของความผิดพลาดอ่ะมันจะน้อยกว่าการล้มในหลังๆ ฉะนั้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันมีเหตุผลเสมอทุกคน มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องดี อะไรมันจะดีหรืออะไรมันจะแย่มันอยู่ที่นี่หมดเลย มันอยู่ที่ mindset ทุกคน ถ้าเราสามารถรู้สึกขอบคุณได้ มันจะไม่มีอะไรเลยที่เป็นเรื่องร้าย มันจะไม่มีวันไหนเลยที่จะเป็นวันที่ไม่ดีสำหรับเรา แบบฝึกหัดของข้อนี้ก็คือก่อนจะนอนให้ลองคิดเรื่องที่เราจะขอบคุณ 3 เรื่อง ขอบคุณอะไรก็ได้ ขอบคุณที่มีชีวิตในทุกวัน ขอบคุณที่วันนี้ได้ตื่นมา ขอบคุณที่มีที่นอนให้ได้นอน ขอบคุณที่ท้องฟ้าวันนี้สดใส ขอบคุณที่ได้เห็นสีเขียวของต้นไม้ ขอบคุณอะไรก็ได้หมดเลย คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เราสามารถรู้สึกขอบคุณได้เสมอ อยากให้ทุกคนลองไปฝึกดูจริงๆ อันนี้สามารถแบบเปลี่ยนชีวิตเราได้เลย เราจะพอใจกับชีวิตมากๆ ถ้าเรารู้สึกขอบคุณเป็น ต่อมาคือข้อที่ 4 เมื่อเราสงสัยให้ถาม ทุกคนมันเป็นแบบปัญหาใหญ่ของคนไทยมากๆ ถ้าเราสงสัยอะไรอะส่วนมากอะเราจะเก็บไว้ใช่ไหมว่าอุ้ยไม่กล้าบอกเขา เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะคิดยังไงกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ทุกคน เลิกการถามมามันไม่เคยเปลี่ยนคำตอบเว้ย มันทำให้เรารู้คำตอบได้เร็วขึ้นเฉยๆ ถ้าเราสงสัยอะไรให้เราถามไปเลย บางทีอะมันอาจจะไม่เป็นแบบที่เราคิดก็ได้ เราแค่จินตนาการไปเอง เพราะแต่ละคนมุมมองมันก็ต่างกันไง สมมติว่าถ้าคนเนี้ยทำสิ่งที่เราไม่ชอบ แล้วเรางงว่าเฮ้ยเขาทำทำไมอะ บางทีเราไม่กล้าถามว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เพราะมันอาจจะดูแบบไม่สุภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ให้เราลองคิดคำถามที่แบบมันโอเคหน่อยในการถามเขา แล้วก็ลองถามไปเลยว่าเขาทำแบบนี้ทำไม คำตอบที่เราได้กลับมาบางทีมันอาจจะช็อกเรามากๆ เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเขาคิดแบบนั้น เราอะคิดไปเองสร้างเรื่องตัวเองในหัวแบบเยอะมากๆทุกคน ฉะนั้นเวลาเราสงสัยอะไรให้ถาม อย่าเอาไปคิดเอง เพราะว่ามันไม่มีทางตรงทุกคน อย่างเช่นถ้าเราทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่ แล้วเราอยากถามเจ้านายของเราว่า เฮ้ย โปรเจกต์นี้มันโอเคแล้วหรือยัง แต่บางทีเราไม่กล้าถามว่ามันอาจจะทำให้เราดูแย่ใช่ไหม ทุกคนลองถามไปเลย คำตอบมันไม่มีทางเปลี่ยน มันแทบไม่มีทางเปลี่ยนเลย 99% การถามออกไปคือการที่เราจะได้รับคำตอบเร็วขึ้น และการรับคำตอบเร็วขึ้นอ่ะมันก็ทำให้เรา move on ได้เร็วขึ้น ไม่ต้องแบบมานั่งเสียเวลากับอะไรที่แบบมันอาจจะไม่ work อะทุกคน ฉะนั้นถ้าเราสงสัยอะไรหรือมีคำถามอะไรให้ถามไปเลย อีกอย่างหนึ่งคือมัน relate กับข้อนี้ ถ้าเรามีข้อสงสัยอะไรแล้วเรารู้ว่าเราสามารถหาเองได้อะให้ค้นหาข้อมูลแบบทันที ไม่ต้องแบบคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอถึงบ้านก่อนค่อยหา ทุกคนสมมติถ้าสงสัยอะไรหาเลย อย่างเช่นถ้าเราสงสัยว่าเฮ้ยแกรนด์เลคในโคโลราโดตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันมีคนอาศัยอยู่กี่คนวะ ให้หาเลย ถ้าเราสงสัยอะไรแล้วเราหาได้อะให้หาทันที ไม่ต้องไปรอไม่งั้นเราจะไม่มีทางได้หา แล้วบางทีมันอาจจะเป็นแบบค่าเสียโอกาสนิดนึงอะทุกคน การที่คำถามอะไรสักคำถามหนึ่งมันเข้ามาในหัวเราอะมันแบบสามารถจุดประกายความคิดให้เราได้ไกลมากๆ บางทีเราอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยโปสการ์ดทำยังไง แล้วเราก็หาไปเรื่อยๆ แล้วประกายไอเดียมันจะเข้ามาเรื่อยๆทุกคน สุดท้ายแล้วเราอาจจะ end up ในการอยากทำโปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราสงสัยอะไรให้หาทันที มันก็เป็นแนวเดียวกับถามนั่นเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้ถามคนเราถามเครื่องมืออุปกรณ์ของเราก็คือโทรศัพท์ หรือเราชอบมากก็คือเราชอบถาม ChatGPT ทุกคน สงสัยอะไรก็ตามเราถาม ChatGPT หมด คือ ChatGPT มันถามอะไรก็ได้ แล้วมันก็จะตอบให้เรา ฉะนั้นเวลามีคำถามอะไรถามเลย มาถึงข้อสุดท้ายก็คือบันทึกรายรับรายจ่าย คือสำหรับเราเรารู้สึกว่าการบันทึกรายรับรายจ่ายทำให้เรามองเห็นสภาพการเงินของเราได้ดีมากขึ้น แล้วการเงินอะเราก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมว่ามันสำคัญมากๆกับโลกปัจจุบัน ก็คือเงินอะมันเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสิ่งของ ฉะนั้นถ้าเราไม่มีเงินเราก็ไม่สามารถทำในสิ่งที่เราต้องการได้ การที่เราจะรู้สภาพการเงินของเราได้ เราต้องมีรายรับรายจ่ายทุกคน เราได้เงินเท่าไหร่ในแต่ละเดือน เราจ่ายเงินไปเท่าไหร่ในแต่ละเดือน อันเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถวางแผนการเงินของเราได้ ฉะนั้นเราต้องทำรายรับรายจ่ายเพื่อที่จะมีข้อมูลตรงนี้ อย่างเราอะเราบันทึกรายรับรายจ่ายมามากกว่า 4 ปีแล้วแน่นอน 1,000,000%คือเราบันทึกทุกเดือนทุกคน ฉะนั้นเวลาเราอยากย้อนกลับไปดูแบบปีหนึ่งเราใช้จ่ายอะไรบ้างอะเราสามารถทำได้เว้ย แอปที่เราแนะนำในโทรศัพท์คือแอปนี้ เราใช้มา 4 ปีแล้ว ก่อนหน้าที่แบบเราจะใช้แอปนี้ใช่ไหม เราก็จดบันทึกรายรับรายจ่ายในสมุดเลย โลกเรามันเป็นโลกเทคโนโลยี เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้แอปพลิเคชัน ก็รู้สึกว่ามันก็สะดวกขึ้นนะ แล้วเราก็เห็นรายรับรายจ่ายของเราแบบได้ชัดเจนด้วย เราเคยทำคลิปหนึ่งใช่ไหมว่าเก็บเงิน 100,000 ก่อนอายุ 19 แล้วตอนนี้เราอายุ 22 จะ 23 ใช่ไหม เราสามารถรู้ได้ไงว่าเราเก็บเงินแสนนึงได้ตอนอายุ 19 เพราะว่าเราทำรายรับรายจ่าย เราทำคลิปนี้ตอนอายุ 22 ใช่ไหม เรามีข้อมูลทุกอย่างของเราตอนอายุ 19 เพราะว่าเราทำรายรับรายจ่ายไว้ เขียนไหม ฉะนั้นถ้า เราอยากรู้สภาพการเงินของเรา หรือเราอยากวางแผนการเงินของเราในอนาคต เราต้องมีรายรับรายจ่าย ถ้าใครทำอยู่แล้วก็เยี่ยมเลยสุดยอด เราคิดว่าประชากรส่วนน้อยทำรายรับรายจ่าย และทุกคนการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ หรือการที่เราจะมีชีวิตดีกว่าคนส่วนใหญ่ได้ เราก็ต้องทำในสิ่งที่คนส่วนน้อยเขาทำทุกคนอะไรที่คนส่วนน้อยทำอะแล้วเราเห็นว่าไอ้ quality เนี้ยมันอยู่ใน quality ของพวกคนที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายอะให้เราทำเหมือนกัน เพราะว่า quality นั่นแหละที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ หรือทำให้เราแบบ achieve ในสิ่งที่เราต้องการได้ อันนี้ก็คือ 5 habit ที่จะพัฒนาเราไปได้ทุกวัน ทวนอีกทีนะ อันแรกคือจัดเตียงนอน เพราะว่าโลกภายนอกเป็นเสียงสะท้อนของโลกภายใน อันที่ 2 คือกินชาแทนกาแฟ เพราะว่าชามัน stable กว่ากาแฟ พลังงานที่ขึ้นแล้วก็ลดมันไม่ได้เร็วเท่า อันที่ 3 คือฝึกขอบคุณในทุกวัน เพราะการขอบคุณในทุกวันทำให้เรามองเห็นโลกน่าอยู่ขึ้นทำให้เราพอใจกับชีวิตเราได้มากขึ้น อันที่ 4 เมื่อเราสงสัยให้ถาม เพราะว่ามันไม่เคยเปลี่ยนแปลงคำตอบ มันแค่ทำให้เรารู้คำตอบเร็วขึ้น อันที่ 5 คือทำรายรับรายจ่าย เพราะการทำรายรับรายจ่ายทำให้เรามีข้อมูลการเงินของเรา สุดท้ายแล้วทำให้เราวางแผนการเงินได้ดีมากขึ้น 5 ข้อนี้เป็น 5 ข้อแบบเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราทำมันได้แล้วมันเป็นนิสัยของเราแล้วอะเราไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคน เรารู้สึกว่าแค่เราทำแค่ 5 นิสัยนี้ เราก็พัฒนาขึ้นในแต่ละวันแล้ว ก็นั่นแหละทุกคน ก็ลองไปคิดกันดูว่าอยากทำข้อไหน หรืออาจจะเริ่ม 5 ข้อพร้อมกันเลยก็ได้ เพราะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นใช่ไหม Step by step ทุกคนชีวิตของเรามันก็ต้องพัฒนาตลอดเวลาอยู่แล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่อเมริกา ฉะนั้นขอฝาก IG ของเราด้วย ทุกคนสามารถติดตามชีวิตประจำวันของเราได้ เพราะว่าเราก็อัพบ่อยอยู่ แบบว่าถ้าใครอยากเห็นแบบไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตของเราในอเมริกา ก็ไปติดตามที่ rodjeep.rose ได้ ที่นี่เราชื่อ Rosie เป็นไงล่ะ ชื่อ Rosie อ่ะ คือใครเรียก Rodjeep ไม่หันแล้วนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ เพิ่งได้หมวกมาวันนี้แบบโคโลราโดแบบสุด คือรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองเป็นคนโคโลราโดละ ไม่ใช่คนเชียงใหม่ละ ใส่แว่นแล้วดูเท่ขึ้นปะ